เออมีลูกอยู่
อุ้ยข้างในดกว่ะ
แมนแมน เดี๋ยวเอาบูทมาใส่
ฮะ
มันจะมาเก็บ มันจะมาเก็บกิน
เนี่ยข้างในดกว่ะโต้งอุดโต้งข้างล่างดกดก
เออ บ่
เดี๋ยวเบิ้ง
อืม
หน้าฟันออก
เออ เป็นลูกบ่ใหญ่
มันเป็นข้องเหรอ
ครับ
โอ้ยมันร่วงหมดแล้วโต้ง
อืมมันสุกแห้ง
อุ้ยโต้งร่วงหมด
เออ ดูมันต้องเก็บกินไว้
เนี่ยโต้งดกมากเลย
ครับแม่น
เดี๋ยวต้องฟัง อุ้ยร่วงหมดโต้ง
<laughs>
อู้ดกมากเลย
แม่น เย็ดแห้งมันหล่นเลยนะ มันสุกแล้ว
เนี่ยดูมันดกมากเลย
อืม
อุ้ยเนี่ยตรง
แม่น
นู่น
ครับ
ตรงดกมากเลย คุณเนี่ยร่วงดู
มันเก็บกินแม่นร่วง ร่วงมันก็เป็นปุ๋ยไป
ร่วงกินหมด
ซิมเมืองหวานหมดนะ
นี่เดี๋ยวเก็บกันเก็บกินกัน
เออ
อุ้ยเก็บ อุ้ยโต่ง
เออครับ
ดกมาก
ดกแล้วอืม
เอาถุงมาเก็บไป
เออ
เก็บกินตัวนี้กัน ตักตำ
ตัดกินเบิ่งก่อน
อุ้ยร่วงหมด เอาโต่ง
มันเก็บยากเยอะ
ยังไม่ทันได้แตะเลยร่วงล่ะ
แม่นมันสุกแห้ง <coughs> ต้องเอามือจับเอาคีมตัดขวบมันนะ
โต่งดึงบ่ออกว่ะ
มันบ่ถอกดอกมันแน่น
เนี่ย
ครับ ชิมเบิ้ง กินเบิ้ง
กินมึงก็หวานแล้วเนาะ
ขันเก็บ หวานเนี่ยครับมันขนาดนี้
หวาน
เออ
หวานตรงหวาน
นี่แหละเขาบอกกินกระต้น
อุ้ยโต้ง ไม่อยากแตะเลยกลัวมันร่วง
แม่น
ต้องเอาถุงใส่
ต้อง เก็บถุงใส่เลย
ต้องเอาถุงเก็บใส่จ้ะท่าน อันนี้ต้น นั่นน่ะร่วงยุดดิน
อืม
โอ้ดกมากเลย